และท่านผู้ชมครับและขณะนี้ผมอยู่กับนายแพทย์วันชาติสุภจตุรัสนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับผมอยากจะให้อาจารย์เตือนน้องๆหรือประชาชนทั่วไปนะครับในเรื่องของพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องๆก็ยังเข้าใจผิดกันว่ามันก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรมากมายครับ
ครับก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาด ซึ่งเขาพยายามจะเอาผลิตภัณฑ์ใหม่คือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มาทดแทนบุหรี่มวนเดิมเพราะว่าบุหรี่มวนเดิมได้รับการต่อต้านเยอะตอนนี้ทั่วโลก นะครับเขาก็เลยไปผลิตบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาแล้วก็ให้ชื่อทำสีสัน ทำกลิ่นทำรสอะไรให้มันชวนใช้ชวน ชวนดมนะครับแต่ต้องเรียนนะครับว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือสารนิโคตินนั่นแหละ เอ่อตามคำจำกัดความของคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าหรือ e-cigarette เนี่ยในภาษา ฝรั่งเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนครับว่าคือเป็น วัสดุในการนำนิโคตินเข้าสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นนิโคตินเนี่ยมันมีโทษ เหมือนกับบุหรี่ธรรมดาครับในบุหรี่ธรรมดาก็มีนิโคตินบุหรี่ไฟฟ้าก็มีนิโคตินใครอย่าไปเชื่อเลยครับว่า เขาโฆษณาบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีนิโคติน ถ้าบุหรี่ไฟฟ้าที่ไม่มีนิโคตินก็คือไม่ใช่บุหรี่ไฟฟ้า เพราะมันผิดคำจำกัดความของคำว่าบุหรี่ไฟฟ้าไป นะครับแล้วก็นิโคตินเนี่ย เขาเอามาใส่เพื่อให้คนติด นะครับพอติดแล้วเนี่ยมันก็เลิกลำบากเลิกยากแล้วก็เขาจะทำสีสันกลิ่นรสอะไรต่างๆให้ยั่วยวนให้เยาวชน เพราะฉะนั้นตลาดใหญ่ของบริษัทบุหรี่ไฟฟ้าก็คือเยาวชน นะครับก็ ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็อยากจะเรียนพวกเรานะครับซึ่งเป็นเยาวชนน้องๆลูกๆหลานๆเนี่ย ว่าอย่าไปเชื่อการตลาดของบริษัทบุหรี่ เพราะว่าเขาต้องการหาลูกค้าแล้วถ้าท่านเป็นเป็นลูกค้าเขาเนี่ยมันเป็นระยะยาวเขาเอาเงินจากท่านด้วยแล้วก็ทำลายสุขภาพด้วยเพราะว่า นิโคตินไม่ใช่แค่ยาเสพติดนะครับแต่มันทำร้ายร่างกายในทุกระบบเพราะมันทำให้เส้นเลือดตีบครับ
สรุปแล้วไม่เป็นความจริงนะครับที่บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตรายครับ